นี่นะคะขยงขยะ
แล้วก็คนเดียวเลย
นี่นะคะ เรามาเก็บขยงขยะกันค่ะ
สวยเนาะ
ใช่สวยเนาะ
ไม่ดูขยงขยะละ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มันคืออะไร
มันคืออะไร
ผู้ชายใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ ผมก็สงสัย
แก่แน่ๆมันคืออะไร
เฮ้ยไปลุก
โอ้เสื้อผ้า
มาสวัสดีครับผมวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วพี่มายืนอะไรไม่ก็เป็นที่ไหน
ช่องไอ ช่อง ijae Channel เรายืนคุมขยะอยู่นะครับ วันนี้ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นการเดินอยู่ พี่จะพาเดินหนึ่งยูเทิร์น เอาไว้เปิดคลิปใกล้ถังขยะเอาเลย พี่จะพาเดินหนึ่งยูเทิร์นก็คือเดี๋ยวเราเดินเนี้ย ไป เรื่อยๆ
อย่าดม
เอาไปงั้นเดินไปเรื่อยๆแล้วก็
อยู่เธอได้อยู่เธอได้พี่เฟย์
ใช่ หนึ่งหนึ่งยูเทิร์นหน้าตรงนู้นนะแล้วก็แล้วก็เดินกลับมาฝั่งนู้นนะแล้วก็ไปยูเทิร์นตรงนู้น
อ๋อบอกขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ปะ
ใช่แต่ว่าเราเดินแล้วไอ้ที่ให้ถือถุงมาเนี่ย จะให้เก็บขยะ
เก็บขยะ
คือเอาขยะถ้าเป็นพวก
พี่ติดต่อกันได้ถูกไหม
ถ้าถ้าเป็นพวกสารพิษหรืออะไรที่มันเสียเสียก็คือไม่เอาเราเอาขวด กระป๋องกระแป๋งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่เหม็นไหมนะ
พี่ให้หนูดมเลยนะ
แล้วเราก็จะได้ดูด้วยว่าเออเดินอุ้ยเดินไปประมาณกิโลนึงอ่ะมันจะมีอะไรบ้างพี่ลองกะดูแล้วก็คือหนึ่งยูเทิร์นนะ หนึ่งรอบอ่ะ น่าจะประมาณกิโลนึงอ่ะ อ้าว เจอขวดเก็บขวด
ว่ารออยู่ว่า
เก็บขยะแล้วมาต้องมา
รถเขายาเสพติด
มาใน มาในมุมเก็บขยะ ขายได้นะมันมีประโยชน์นะ
เฮ้เอาหนูไปขายเถอะขยะ
ไม่มีใครเอาเนี่ย เขาจะมาอนาถอนาถาช่องเราเปล่าวะ ไม่รู้จะทำอะไรก็มาเก็บขยะ
พี่เข้าใจไหมคือความดี
เฮ้ยรถเข้ามา
พี่มันคือความดีไงที่เก็บขยะเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่คือ
ใช่มันคือความดี
คือเอาตรงๆเลยนะ
บ้า
ไม่บ้าคิดอะไรไม่ได้
พี่ไม่คิดเฮ้ยไปช่วยขอยกปลากันไหม
หายไม่เอาเราแต่งตัวกันมาสวยแล้ว
แต่ตัวสวยแต่มันอยากเก็บขยะข้างถนนสองวันแล้ว
ไป น้ำดีกว่าครับพี่
ไม่
นั่นคือความฝันเราอย่าคิดเยอะ
ไปโดดน้ำกันเถอะ ดูแต่งตัวสวยมาก็ต้องมาเก็บขยะไปโดดน้ำมันก็ไม่มันคุ้มกว่าพี่ มันคุ้มกว่า
เอาใครจะรู้นี่ที่เรามาเดินเก็บกันอาจจะได้ห้าร้อยก็ได้
ตังอะ
ไม่ใช่ตังค์
ห้าร้อยชิ้นอะ
โอ้เห็นเขายกแล้วเหนื่อยวะ
มันขายด้วยนะไม่ใช่นะ
พี่หนูยกหนูเป็นผื่นหมดเลย
แม่เป็นที่คอเนาะ
เต็มแล้วพี่หนูเต็มละ
ภูมิแพ้ แฮมไม่ได้ นี่ยังเดินมาแค่สักสองร้อยเมตรเองนะ ไหนดิมาประมาณสามสี่เสาไฟฟ้าเนี่ยได้เท่าไหร่ละ ไปได้เยอะอยู่เนอะ อืมเนี่ย เนี่ยจริงๆเขาที่ว่าซาเล้งเก็บขยะขายเขาถึงได้รายได้ดีแต่ว่ามันต้องขยันไง
เออใช่พี่ หนูว่าขาแตกแน่เลย
ฮะ เป็นยังไง แม่เมื่อกี้ก็เจอซองยาเส้นอันนี้ก็เจอซองบุหรี่ชอบเนอะวิ่งตรงดิ้งเลยอะ
ปล่อยพี่ให้เป็นคนอย่างนั้นนะจ๊ะ
อืม บีม บีมรีวิวฟังหน่อยดิ
รีวิวบ้าน
อันนี้คือ
อันนี้คือฟาร์มนะคะ ถ้าเราจะช่วยเขาก็อยากจะช่วยนะแต่ มันเป็นคายที่คัน
เรามีภารกิจ
ลูก
มันจะแบบ
ลูกผู้ดีเนาะมันโดนฟางไม่ได้เนาะ
ใช่พี่แล้วมันก็จะยกไม่ไหวนะยกปุ๊บนอนพึ่งเลยพี่
พ่อแม่เลี้ยงมาดีกลัวคัน
นี่นะคะขยงขยะ
แล้วก็คนเดียวเลย
นี่นะคะ เรามาเก็บขยงขยะกันค่ะ
สวยเนาะ
ใช่สวยเนาะ
ไม่ดูขยงขยะละ นี่ค่ะ เจอขยะแล้วนะคะ
เอาไปทิ้งเนี่ยบ้านก็หน่อย
เจอแล้วก็เก็บนะคะ นี่ค่ะเยอะมากเลยค่ะ
เฮียคะเฮียร้อนไหมคะเฮีย ถามหัวเข้ามา
แหมเมื่อกี้มันยังแซวหนุ่มอยู่เลยแฮม
เอาพี่เมื่อกี้เราโสดไง เรามาเดินทำอะไรตรงนี้กันนี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ขอ ให้เธอต้องเราไว้
รอได้ไหม
ทุกอาทุกอาทุกอา
รอฉันคนนี้ อยากดีขอให้สมที่เธอนั้น
ช่วยถอยไปอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้ก่อน
คนละเพลงเดียวกัน
จะถอยไปอยู่ตรงนั้นเพราะความลำพังเหมือนครั้งก่อนเหมือนตอนที่ไม่มีใคร ฉันมา
เปลี่ยน
มามาหนึ่งยูเทิร์นแล้ว <coughs> อัปเดตหน่อยขยะบีมได้
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว ไอแฮมก็ได้เต็มหนึ่งถังไอบีมเต็มหนึ่งกระปุ๋ยหนึ่งถุงปุ๋ย
โอ้โหกลาง
ไอมดนี่ยังเยอะไอมดนี่ต้องเอาเยอะมดอะยังไม่พอกินละเย็นเนี้ยมด หาย
ขยะ
หาอีกเอ้ากินเอ๊ะ กระตูดหิวไม่เหรอเราอะ เหลืออีกครึ่งทาง
โอ้ตาย เดี๋ยวควายควิด แล้วก็ยุบยุบ แล้วก็เยอะเยอะ อย่างไรนะวะ
เออรถรถรถแอบหน่อยแอบหน่อย รถรถรถใกล้ละใกล้ละ ยูเทิร์นอยู่อีกข้างหน้า
โหลดู
ออฟฟิศเราก็เห็นอยู่ไกลๆละ ไปไปทิ้งซิทิ้งซิทิ้งซิ
คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า
อันนี้ นี่นี่ยาเส้นนะเนี่ยยาเส้นนะเนี่ยเนี่ยไอ้บีมที่บีมตามหา จริงๆยาเส้นจริงเนี่ย
มันคืออะไร
มันคืออะไร
ผู้ชายใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ ผมก็สงสัย
แก่แน่ๆ
มันคืออะไร
เฮ้ยไปรู้
พี่ก็เข้าใจแบบท่อดังท่อแต่งที่มันมีเสียงนะ
ทำไมตำรวจไม่จับ
ที่มันดังแล้วมันเพราะอะไรอย่างก็อย่างหนึ่งมันก็ดีแล้วแต่แบบอย่างเมื่อกี้มันดังแบบดังดังเกินไปอ่ะ
ใช่ไหมพี่มันดังแบบแสบแก้วหู
มันดังเออ
มันดังกระเลินไปอ่ะ
มันมีแสบแก้วอีกอย่างหนึ่งก็มีนะ
แก้วอะไรพี่
เพื่อนหนู
ถ้าเกิดเขาโดดมาตีพี่ก็ไม่เกี่ยวเด้อ
ตีกันนะพี่
โอ้โหนักเลงนะ
เราไม่เอาอ่ะ
จับทุ่มเลยไง
ใช่
จับทุ่มขึ้นคล่อมว่างั้น
พี่เอาหน้าตาแบบนี้
โอ้โหเหลาเขาไม่เอาเหลาเปล่า
เอาเชื่อดิ
เนี่ยลูกสามคนนะเลิกเรียนแล้วไม่ยอมกลับบ้านนะ
ก็หนูไปหาขยะไงพ่อ
ไปเดินเก็บขยะ เอาขยะไปขาย
ไม่มีตังค์ใช้พ่อให้ตังค์น้อยเกิน
อยู่เธอแล้วใกล้แล้ว เป็นไรเป็นนกหวีดไง อะ ไปไปใกล้ถึงออฟฟิศแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันว่าได้อะไรบ้าง มา
ก็ใส่ให้ของออฟฟิศก็ของ
จบแล้วหนึ่งรอบ มาดูดิว่ามีอะไรบ้างเอาไอ้แฮมไป แฮมเอาของแฮมแล้วก็ทิ้งในนู้นเลยก็ได้ทิ้งถังขยะไปเลย
อะไรทิ้งมั่งคะพี่
ก็เทมดน่ะ
หมดนั่นแหละก็เป็นขยะซะส่วนมาก อันนี้มีประโยชน์แสงโสมเนี่ย เพราะว่ามันได้พัด ไอ้บีมทิ้ง ขยะแฮมเข้ามารถ
จะเททำไมพี่ก็วาง
เออวางทิ้งทั้งถุงก็ได้แล้วแฮมอ๋อแต่แฮมมันต้องเอาถังเก็บไงไอ้มดมดทิ้งนี่เลยเอาวางไว้เลย เนี่ยอ้อยเนี่ยแล้วไม่เอาไปกินเหรอ No. เออแล้วห่อข้าวมดเมื่อกี้ห่อข้าวมด
เออลืมให้กินเลย
เออ
หนูกินแล้วพี่กินแล้วกินแล้ว
โอเคมาสรุปหนึ่งรอบกับบนถนนสี่เลนบายพาสสวรรคโลกศรีสัตว์ เดินไปก็ไม่ได้เจอของมีค่าอะไรเจอแต่ขยะ
ขยะ
แล้วเจอที่มากที่สุดคือแมสที่ทิ้งกันอย่างเดียวเลย
ใช่ แล้วเจอที่มากสุดคือควายพี่
ไม่พี่ว่าไม่เยอะนะ
จริงไหม
ถ้าเยอะๆนะไอ้บีมกินหมดไปแล้ว เนี่ยไอ้แม่เล็งงั้นน่ะ
ไปไหนกันแน่ หัวอยู่ไหนวะ
ต่อมาเรื่องของกูทำไง
ไอ้วิทย์นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
ปิดคลิปปิดคลิป
ไปไปไปสำหรับวันนี้ก็ ทำประโยชน์เล็กๆน้อยๆเดินเล่นด้วยเดินคุยกันไปด้วย
ใช่ออกกำลังกายไปในตัว
หนึ่งรอบใช่ประมาณกิโลนึงกับข้างทางถนน ได้แต่ขยะโอเค ใครดูแล้วก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ให้กับช่อง
Ijae Channel
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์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 กันเยอะๆนะครับ
ลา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 